สวัสดีครับ KU จะพาไปแดกวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแดงดำข้าวมันไก่พศ 2520 นะครับนี่ครับก็เป็นร้านข้าวมันไก่ในเมืองสกลอีกแล้วนะครับนี่ครับน้ำดื่มตรงนี้ต้องบริการตัวเองนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นพวกเมนูนะครับหลายอย่างเลยครับ โอ้โหไปเลือกเอาเลยครับไปร้านนี้ต้องไปแวะกินข้าวมันไก่นะครับน้ำจิ้มนี่โคตรอร่อยครับผมบอกให้เลย ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับก็เป็นร้านแบบ โปร่งโล่งสบายครับ คนก็แวะมาใช้บริการกันเยอะครับนี่ครับมีทั้งข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มมีทั้งตับไก่เลือดไก่โอ้โหมีครบครับต้องไปลองครับนี่ครับก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมถูกใจมากครับแดงดำข้าวมันไก่นะครับนี่ครับ ต้องไปลองกันนะครับ และแล้วข้าวมันไก่เราก็มาแล้วครับนี่โอ้โหน่าทานมากครับโอ้โหจานนี้60 บาทครับเราเอาข้าวมันไก่แล้วก็เพิ่มตับด้วยครับเป็น60 บาทอร่อยมากครับน้ำจิ้มนี่โคตรแซ่บเลยครับน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำซุปก็หอมหวานครับนี่ครับน้ำจิ้มราดลงไปครับ กินครับเต็มๆคำครับลุยครับทางตรงไม่ต้องอ้อมครับโอ้โหอร่อยมากครับ ส่วนเครื่องดื่มและไอติมก็มีพร้อมบริการในตู้เย็นนะครับ เชิญไปหยิบได้เลยครับในตู้เย็นนะครับ ยังไงก็ขอฝากร้านนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามช่อง KU จะพาแดกด้วยครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายและพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ